สวัสดีครับ ผมจารย์ปุ๋ยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนสอนวลีนะครับที่อยู่ในสเกล pentatonic นะครับ A minor pentatonic ตัวนี้นะครับ ฟอร์มนี้นะครับหรือเราจะมองเป็น C pentatonic ก็ได้นะครับตำแหน่งนี้ฮะก็คือช่องที่ ช่องที่แปดนะครับแปด สิบนะครับ เจ็ด สิบ เจ็ด สิบ เจ็ด เก้านะครับแปด สิบ แปด สิบนะไล่ให้ได้ก่อนนะครับ ผมจะให้วลีนะครับสามลูกในตำแหน่งแต่ละ pattern ของสายนะครับ โดยสามสายล่างเนี่ยผมจะเล่นผมจะชอบเล่นวลีนี้นะครับเราเรียกว่า House of Blue นะครับ คือเราจะเล่นในตำแหน่งโน้ตนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยโน้ตตัวนี้นะครับนี่ ห้าตัวนี้นะครับห้าตัวนี้นะฮะโอเค นะครับตำแหน่งนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะ ให้เราลองเล่นแบบวนดูก่อนนะฮะ นะครับทีนี้เวลาเราเล่นเนี่ยผมจะใส่วลีดันสายเข้าไปด้วยก็คือ เนี่ย ตัวนี้เราสามารถดันเสียงแบบ ครึ่งเสียงได้ เราตอนนี้ดันสายหนึ่งเสียงได้ เนี่ย อ่าคือ House of Blue ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่เขาชอบเล่นกันมากนะครับอย่าง บี บี King อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าในช่วงแรกที่เราฝึกเราอาจจะลองไล่สเกลเฉพาะตัวนี้ดูก่อนก็ได้นะครับแล้วก็มาเรียนรู้ว่าตรงไหนสามารถดันสายได้บ้างนะครับในตำแหน่งของโน้ตดันสายสองตัวนี้ก็ได้ครึ่งเสียงนะเอ้ยไม่ถึงสิประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ เนี่ย มันจะมีการโยนย้อยๆนิดหนึ่งถ้าออกแบบว่าสำเนียงบลูๆหน่อยนะ แล้วก็มาจบที่รูท แล้วก็จบตัวนี้จะจบตัวนี้ก็ได้ นะถ้าเราดันสายโน้ตตัว C มาหา C sharp เนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายคำถามว่าฮะอะไรเงี้ย ฮะอ่าแต่ถ้าเราไม่ดันสายมันก็จะเหมือนเป็นคำตอบ อะไรประมาณนี้ครับผมนี่คือ lick แรกนะฮะต่อไป lick ที่สองเนี่ยเราจะเล่นอยู่ที่ สายสี่กับสายสามนะครับ แต่จะมีการเพิ่มโน้ตตัวนี้เข้ามานะครับเป็นโน้ต flat five นะครับผมจะชอบใช้โน้ตตัวนี้นะครับ เสริมเข้ามาด้วยนะครับเพื่อให้มันฟังดูแบบเป็นบลูๆเก่าๆหน่อยนะฮะก็คือ อ่า แล้วก็ มา hammer on อ่าลูกที่สองนะครับ ประมาณนี้ครับส่วนลูกที่สามเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้สามสายบนนะครับก็คือสายหกห้าสี่นะครับผมจะเล่นโน้ตที่ช่องสิบ สิบ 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 เจ็ด แล้วก็สิบ เจ็ด แล้วก็ ช่องที่สิบเนี่ยสไลด์ เนี่ย ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นกับ backing track ให้ดูดีกว่าว่าพอเราเอามาใช้นะครับกับ backing track แล้วเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมหา backing track เพลง Blue แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าเราจะเล่นที่ A นะครับพิมพ์ search หา A Blue backing track ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นแล้วก็ไล่ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะฮะ นี่ ลูกแรกนะครับ อ่ะอีกครั้งนะฮะ อ่าประมาณนี้ครับลูกที่สองนะครับ อ่าประมาณนี้ครับลูกที่สามนะครับ อ่า ต่อไป อ่า โอเคประมาณนี้ครับก็เอาไปฝึกแยกเป็นลูกๆก่อนก็ได้นะครับอาจจะลองเล่นช้าๆดูก่อนนะฮะตาม tempo มันนะฮะ เนี่ย แล้วก็ลองเพิ่มความเร็วดู โยนโน้ต อ่า ตัวนี้สามารถพลิกแพลงไล่ไปหน้าถอยหลังก็ได้ให้มันอยู่ในกรุ๊ปโน้ตเนี้ย เนี่ย เออ มานี่ครับ ลองฝึกกันดูนะฮะ ในแต่ละ shape เนี่ย ถ้าเราสามารถคิด lick ต่างๆนะครับ ในแต่ละฟอร์มเนี่ย เอาสักแบบ ห้าหก lick นะฮะ ในแต่ละฟอร์ม ห้า lick ปั๊บ เราอย่าลืมว่า pentatonic มีทั้งหมด ห้า shape ใช่ไหมฮะ นั่นเท่ากับว่าแต่ละ shape เนี่ย ถ้าเรามี lick อยู่ในในคลังของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะมีถึง ยี่สิบห้า คำพูดเพื่อที่จะใช้ใน pentatonic นะครับ แยกต่างหากจากพวกการไล่พวก sequence อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเอามาเล่นสลับกันได้นะครับ อย่างเช่นผมเล่นลูกบลูเมื่อกี้เนี้ย สลับกับพวก อ่า sequence อ่า อะไรประมาณนี้ครับ อ่า ฮ่าฮ่าโอเค ประมาณนี้ครับ นั้นเราจะต้องฝึกพวกในส่วนของ basic นะครับ การสร้าง motif การสร้าง sequence อะไรต่างๆนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานของการไล่สเกลนะครับ บวกกับพวก lick ต่างๆที่เป็นวลีนะครับ แล้วก็เอาทุกอย่างมาผสมปั่นรวมกันนะครับ ด้วยสิ่งที่อยู่ในหัวเรา เสียงที่เราได้ยินในหัวนะครับ ก็จะเกิดเป็นการ improvise ขึ้นนะครับผม โอเค อย่าลืมนะครับ เอาไปฝึกนะครับ ฝึกให้สนุกครับผม ใครสนใจเรียนก็สามารถติดต่อ inbox ได้นะครับ สวัสดีครับ